สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Mission to the World วันนี้เช้า สี่ มิถุนายน สองห้าหกแปด วันนี้กับไพ่หมายเลขที่ สิบสอง ไพ่ The Hangedman ไพ่คนห้อยหัว ความหมายทั่วไป ชีวิตอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของการเปลี่ยนแปลง เป็นภาวะหยุดนิ่ง ถูกแขวนห้อยต่องแต่งค้างไว้ น่าหงุดหงิด คุณต้องทำใจ ไม่ต้องรับรู้ทุกเรื่องที่ผ่านเข้ามา หลังจากนั้นคนที่ถูกห้อยหัวจะมองเห็นโลกแตกต่างจากที่คนยืนอยู่บนพื้นดิน สิ่งนี้เป็นจุดสำคัญในการเดินทางของ The Fool เพราะเมื่อเขาเริ่มต้นตั้งคำถามลึกๆกับเป้าหมายของชีวิต ความเชื่อและความคิดเดิมๆก็จะหายไป และไม่เป็นที่พึงพอใจสำหรับเขาอีกต่อไป แต่เขายังคงสับสนกับทิศทางใหม่ ไพ่ The Hangedman เป็นคนที่ไม่ยอมปฏิบัติตามข้อบังคับของสังคม ไม่ตอบสนองความคิดของผู้อื่น เขาไปตามทางของตนเองและทำในสิ่งที่เขาคิดว่าดีที่สุด ในการทำนายหมายถึง ให้ลองปรับมุมมองใหม่ ลองพลิกกลับสิ่งที่เคยทำ คุณติดหล่มเพราะความคิดที่แข็งทื่อจนเกินไป ถ้าไม่มีใครเห็นด้วยกับคุณ อาจเป็นเพราะว่าคนอื่นได้เคลื่อนที่ไปข้างหน้าแล้ว แต่คุณยังยืนอยู่ที่เดิม ปลดปล่อยความคิดและความสัมพันธ์ในรูปแบบเดิมๆ ไปซะบ้างก็น่าจะดี ความหมายทางด้านจิตวิญญาณเนาะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตทำให้คุณต้องมองกลับเข้าไปข้างใน คุณเริ่มตระหนักรู้ว่าความจริงภายในและความจริงภายนอกเป็นกระจกสะท้อนซึ่งกันและกัน ลองเปลี่ยนความเชื่อ แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนไป กล้าที่จะเริ่มต้นเดินทางภายใน แม้จะมีความเสี่ยงหรือต้องเสียสละอะไรบางอย่างไปก็ตาม คำแนะนำ ลองหมุนชีวิตพลิกกลับ โดยการปล่อยให้ความเชื่อลบๆหลุดออกไป ไพ่นี้เป็นไพ่ที่ชอบมากๆเลย เพราะว่าก่อนที่เราจะเจอเหตุการณ์อะไรต่างๆ แล้วเรามาดูไพ่ใช่ไหม ตอนที่เราเจอแล้วสิ แล้วเราก็เจอไพ่ใบเนี้ย มันทำให้เรารู้สึกว่า แล้วแม่หมอก็บอกกับเราว่า มองอะไรไม่เหมือนเดิมแล้ว มันจริงอ่ะ มันจริงข้างในอ่ะ แล้วชอบประโยคที่บอกว่า มันจะเหมือนกลับมาทำตระหนักรู้ถึงความจริงภายในและความจริงภายนอกเป็นกระจกสะท้อนซึ่งกันและกัน ตรงนี้เป็นเรื่องจริงเลย เพราะ เพราะอย่างที่เก็ตเลยว่า จริงๆแล้วสถานการณ์ที่เราเจอภายนอกเนี่ย มันเป็นสภาวะภายในของเรา มัน อันนี้เชื่อได้เลยว่าใช่มากๆเลย จริงๆ อย่างที่เราพยายามไปเปลี่ยนคนอื่น ไปเปลี่ยนคนนู้น ไปเปลี่ยนคนนี้ จริงๆแล้วอะเปลี่ แค่ตัวเรา แล้วสิ่งที่ได้ก็คือการวิเคราะห์เนาะ เหมือนมองไม่เหมือน ไม่เหมือนเดิมอะ การมองที่มันไม่เหมือนเดิมมันก็ต้องตกผลึก หรือว่าวิเคราะห์บางอย่างสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วทุกคนรู้ไหมว่าเชื่อมโยงกับใจเราคืออะไร คือเมื่อเราเห็นความทุกข์อะ แล้วเรารู้สึกว่า อ๋อ นี่คือสิ่งที่ฉันต้องเรียนรู้ใช่ไหม แสดงว่าจุดนี้แหละ ไม่เห็นมันก่อนเนาะ ตระหนักเห็น แล้วก็เกิดคำถาม เออ ทำไมเราถึงมาจุดนี้อ่ะ ก่อนหน้านี้เราไปทำอะไรมา เราไปทำอะไรมานะ วิเคราะห์ ไพ่ใบนี้เวลาขึ้นหรือว่าเราเปิดเจอเราจะรู้สึกว่า อืม เออ ช่วงนี้ต้องกลับมาวิเคราะห์อะไรหรือเปล่า อ้อ แล้วใน birth chart อีก ถ้าใน birth chart อะ เราเป็นได้ The Hangman เนาะ หมายความว่าส่วนมากเอาไปอ่าน birth chart ก็จะไปอ่านตรงองศา อย่างเช่นสมมติ สิบสอง องศา อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะที่จำได้ หรือบวกกันผลรวมขององศาเท่ากับ สิบสอง อะไรเงี้ย ก็จะต้องมา analyze เนาะ คำพูดของแม่หมอก็ analyze ชีวิต มา analyze ก็คือการวิเคราะห์ แต่จริงๆแล้วอะสมองเราน่าจะวิเคราะห์อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ได้ก็คือการจดบันทึกนะ การจดบันทึกการเล่าเหตุการณ์ให้ตัวเองฟัง มันจะทำให้เราวิเคราะห์ได้ ได้ดีขึ้นเนาะ ว่าจะได้รู้เก็บสถิติว่าเจอสิ่งนี้มาแล้วแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเรา ประมาณนี้ตอนนี้ก็ฝึกอยู่เหมือนกัน คำแนะนำลองหมุนพลิกชีวิต ลองหมุนชีวิตพลิกกลับ โดยการปล่อยให้ความเชื่อลบๆหลุดออกไป อันนี้ก็ขอบคุณมากมาก ขอบคุณทุกคนที่มาฟัง ขอบคุณตัวเองด้วย ที่มี mission นี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกับไพ่เดท ไพ่ใบหมายเลขสิบสาม ไพ่ต่อไปนี้ก็ขอ spoil นิดนึง เป็นไพ่ที่ชอบมากๆเลย ชอบมากๆเลย ไพ่เดทเนี่ย <laughs> เนาะ ค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ